มาเอามาจน
เออ
ได้ละซื้อบ่ได้บ่
เออ
หือ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อเฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ FC ผม ตามแนวทางเลขลับตาสุพรรณครับ FC ผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างด้วยครับเด้อ FC ครับผม งวดที่แล้วนะครับเนาะ บนสี่หางล่างสี่หางเข้าตรงๆ63ครับ FC ผม มาตามต่องวดนี้ได้มาแล้วครับ FC ผม สมกับ FC รอคอยนะครับเนาะทางทีมงานก็ตามจนได้ครับ FC ครับ แห่งว่าเลขลับตาสุพรรณ งวดก่อนนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะไปฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเพิ่นไปหยุมไว้ไปลอตเตอรี่ครับ FC ครับผม นะจนลืมไปซื้อก็ได้
เป็นเรื่อง อ่า
เขียนออกบ้าง
อ่ะ
เอาเขียนออก
ได้พอ
โอ้ เอามีตัวใดก่อน มีตัวใดก่อนพ่อให้พ่อบอกก่อน้
โอ โอ้นี่เพิ่น
อ่า กระซังพ่อบอกมามีตัวใดเนี่ย
เออเออ เออให้พ่อบอกให้ฟังก่อนนะบ่
มันมีตัวใดเนี่ยที่ไปที่มาเขาเจ้าหลานให้มาคือเก่าว่าแม่โอ้พ่อ
เออ
ฮะ
หลานให้มาล่ะแต่ว่า
หลานให้มาคือเก่า
โอ้
จักสิแม่นบ่แม่นซั่นล่ะงวด
อืม
เอา
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ที่ว่าซั่น
เออ
ให้เป็นแนวทางคือเก่าล่ะพ่อเอ้ยว่าหันเพิ่นก็ให้มาเพิ่นมาแบ่งปัน
ครับ
FC
อืม
03
ฮะ
03 05
03 05
09
09
69
69บนบ่พอหรือว่าตั้งไหน
บน
โอ้ โอ้บนติดศูนย์ตัวนี่
อืม
93
ฮะ
93
ล่างบ่
บนนะ
โอ้
มันหลายฟอง
มันหลายฟอง
ที่ว่าหันมีสี่พอเนาะ
ตอนนี้มี10คนทั้งหมด
โอ้
จังว่ามันสิแม่นบ่บุญกว่า
อืม
มันเป็นจังไดเตี้ย พี่น้องเลข พ่อสุพรรณเนาะ
ครับผม
ร้านเอามาให้ เนาะเขาเจ้าถือมาจนพอแห้งแล้วพี่น้องเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างมันบ่พอ บ่ต้องกลับพร้อมมันบ่
ล่าง57 57 58
เอาล่างเขามีตัวไหนนะพอ
อืม
57 58
5 7 5 8ตัวไหนอีกครับ
38
38
98
98
มันเท่านั้นล่ะ
โอ้ล่างมีสี่ปอง
อืม อืม
บนมีตัวไหนเด้อก็พอย้ำไหมดู บน
มันมี 03
03
03
05
05
0 0 09
09
09
96
96
69
โอ้
69
69
95
95
93
93
แล้วนี่นะ
ครับผมล่างบันนี้พ่อย้ำอีก
ล่าง57
57
5 58
58
38
38
98
98
เท่านี้
อ้าวบนมีสี่หางล่างมีหกครับพี่ที่ผมโอ้ย <laughs> บนมีหกล่างมีสี่ครับพี่ที่ครับขอโทษ
โอ้โอ้ว่าหันบนซีล่างซีเนาะ
เออ
มันแล้วแต่สิมาแมันบ่พอ
บัด
อ่า โอ้ดังคักเลยบ่พอคือว่าจังไดงวดนี้
จักแล้วเขาจะ
อืม
ถามแต่หลานรักเราให้ที่เรา
โอ้ถามหลานมาหลานก็ว่าเพิ่นให้มาจังซี่
มีตัวเน้นบ่พ่อเพิ่นให้มานี่
ว่า บ่มี
บ่มีเลย โอ้หมายว่าเอาเบิดตัวนี้
เอาเบิดเลย
บ่ต้องกลับแม่นบ่พ่อ
อืมส่วนมากจะไม่ต้องกลับ
เออ เลขไม่ต้องกลับทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
FC ทาทั่วโลกครับ FC ครับผม
10 คูณ 10หรอก
อืม ครับผมเอา
อ่า ไม่ต้องกลับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอางวดที่ผ่านมาคือห้าฟ้าปีน
ครับผม
เนาะเข้าตรงๆ พระเจ้าก็ถือมากันหลายงวดแล้ว
โอ้ย
อืม
พระเจ้าถือคักถือแน่ครับ ผู้เป็นเจ้าของแท้ๆนี่เพิ่นได้เป็นล้าน
เอ้าพ่อที่ว่า ผู้เพิ่นให้มาเนี่ยเพิ่นขามเล่าวเลยสิ
ว่าไปเล่าแบบนี้
ไปเล่าว ไปเที่ยวบ่หรือว่าไปไหนพ่อ
ไปเที่ยวไปหยังอย่างนี้
โอ้
โอ้ได้เงินหลายไปเที่ยวบ่คือมันเพิ่นอันไปรี่ผู้พ่อ
เออ คือไปรีคือจังได
แล้ว
โอ้โอ้สงสัยสิไปรี่บ่ที่พ่อ
ไปเที่ยวไปดีไปเที่ยว้
โอ บอกถือคักจนได้ไปรี่
เออ
อืม
โอ้ขามไปลาวเลยติ
อืม
อืม เอาพี่น้องเนาะบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้กระแสฮือฮา
ครับ อืม ครับผม
เขาเจ้าถือมาหลายงวดแล้วแม่นบ่พอ
เท่านั้นละ
พ่อก็เลยได้มาแบ่งปัน FC
ครับ
ก็ได้มาต่ออีกหลานเอามาให้อีก
เออ ได้สองต่อพุ่นนี่
เออ
บ่แม่นได้ต่อเดียว
หลานถือจักงวดละพ่อหลานพ่อน่ะ
มาถึงมาหลายงวดแล้วถึง
โอ้
มาต้องงวดละหลายเนาะ
เออ
โอ้
ลามเงิน แนวมันมาใจใหญ่เนาะ
ครับ
เออเออ
อืม
มันก็ถือนำแต่
โอ้
อืม
ละหน่อยละเล็กไป
เออ
อืม
อืม
โอ้ เพิ่นบ่แพงเนาะเพิ่นน่ะส่งให้อยู่เนาะพ่อเนาะ
อ่า
ก่อนสิไปเพิ่นก็แฮ่งว่า ฝากเอาไว้ถ้าเที่ยวสงกรานต์
อ่า อืม
เพิ่นก็เลยไป ลอยไป
เออ
ลอยไปให้คนลอยขำเล่า
ร้อยคำเล่า
ให้คนหูจักบ่ได้
อ่า เออเออเออมันดังหลายมันดังหลาย
มันดังหลายดังหลาย
สี่งวดห้างวดที่แล้ว
เออ จนเพิ่นได้ลอยหนีพุ่นเนาะ
อ่า
เพิ่นย่านคนไปกวนเพิ่นเนาะ
คือว่า คนซาว่า500,000มันบ่แม่นติ
บ่แม่นว่าซั่น
650,000
650,000
พูน
งวดแรกหั่นน่ะ
เออ
ถือบังอยู่
โอ้
ข้อยก็บ่จัก
โอ้
เออ
ถือคักถึงเนี่ยได้ตั้ง 650,000เลยพ่อ
อืม
น่ะ
วังหันก็ว่า ได้เป็นแสนอยู่ดิ
ว่าหันได้200,000
ที่โอ้200,000
200,000กว่า
อืม
หั่นน่ะ
63ตรงๆโอ้
ก้อนที่ขามเล่าหั่นน่ะ แห่งว่าเพิ่นว่าขั้นเพิ่นให้เน้นให้ปุ๊บเพิ่นฝันประกอบพร้อมแม่นบ่พ่อ
อ่า
เพิ่นฝันประกอบเพิ่นว่าตัวใดปุ๊บเพิ่นก็สิเน้นเลยบัดนี้
อ่า
อืม
โอ้เสียดายเนาะพ่อเพิ่นบ่เล่าความฝันให้ฟังเนาะ
เฮ็ดออกมาแล้วก็มาฝันใส่แล้วก็สิ เอาตัวเน้นเลย
มันบ่มีตัวนี้นะบัดเนาะ
พอมักนำเพิ่นบ่นี่
ว่าก็
มีตัวมักบ่ตัวจี๊ดบ่ของพ่อนี่
เอาพ่อมักตัวใดในชุดนี้
เออ
สุดน่ะ
เออ
<laughs> โอ้ก็มักนี่ล่ะอัน
ตัวใดหนักๆพอ
มัก90
มัก 90 09เนี่ย
09 09
โอ้09นี่พี่น้องตรงๆนี่นี่ อ่า
บ่มี90นะครับมีแต่09
อ่า
ตัวที่พ่อมักนี่09ว่าซั่น
อื ม
บนนะครับ ล่างนี่เด้อพ่อ
ล่างนี่ มักกัน20เนาะล่างค่อยมัก
ฮะ20
20
ส่วนตัวบ่
0 02
โอ้อันส่วนตัวของพ่อบ่นี่บ่อยู่ในนี้
<laughs> เออบ่เกี่ยวกับล็อกตัว้นี้
โอ บ่เกี่ยวกับล็อกนี้
ส่วนตัวพ่อสุพรรณ
ครับผม
20ว่าที่พอมันมีที่มาบ่พอ
02ไป
ฮะ
มันมักอยู่02
โอ
มันเป็นยังไงพ่อมีที่มาที่ฝันเห็นติ
้
บ่ฝันดอกมันนั่นคิดว่า
โอ้คิดว่า
มันบ่ออกโดนแล้วเนาะ
โอ
โอ้
เลยบ่ออกโดนพ่อก็เลย้คิดว่า
อืม
ส่วนตัวพ่อสุพรรณครับอีกทีครับผม02เม็ดเดียว
อ่า อ่า อ่าคือมากหรือว่าต้องมีที่ไปที่มาอยู่ละ
แม่น
อ่า
เอา อันนี้เป็นส่วนตัวแล้วครับเด้อ
อ่า
บ่เกี่ยวกับเลขในชุดนี้เนาะครับเนาะ
อืม พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
งวดนี้เข้ามาหลายงวดแล้วจักสินับจนหลงพุ่นละ
โอ้ย
แต่ว่าก็ คันผู้ใด บ่ว่ามันหลายตัวก็พิจารณาเอา
คันเพิ่น คันเพิ่นบ่ไปรีก่อนนี่
อืม
ไงยังสิได้ตัวเน้นๆคักๆจนแล้วเพิ่นไปรีก่อน
สิได้นำหาติ โอ้
ทางช่องก็นำหามาจนมาฮู้โผล่อยู่นำคนตานี่เนาะ
<laughs> อ่า อืมได้มาแล้วใครที่รอคอยได้พี่น้องเด้อเลขลับ คุณพ่อสุพรรณเพิ่นนำมาเสนอให้งวดที่ผ่านมากะ เข้าบนตรงๆพร้อม
ครับ
ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างบางงวดเข้าทั้งบนทั้งล่างมันบ่พอ
อืม
อ่า
ยังตรงกัน
ถือว่าประหยัด
ว่า
ทุนทรัพย์
อ๋อเนาะ แต่ว่าส่วนหลายเลขเพิ่นเข้าบนบ่พ่อ
มันเข้าล่างอะไร
เขาล่างหลายบ่ เอางวดเพิ่นได้นั่งหนักหันเพิ่นก็ได้ล่างบ่
เออในล่าง้
โอ
วัน61มัน
โอ
โอ้
หกมัน บอก
ที่ว่า 650,000น่ะ
อ่า
เออ
โอ
โอ้
616นี่ล่ะ
นี่บัดมาหลุดเมื่อกี้นี่มาเข้าบน
อ่า
โอ้
อืม
ครับ เอา ครับเอาพ่อยับไปเนี่ย
มันตอน นั้นละบัด
ครับผม
อืมอ่าพี่น้องเนาะ
เอา ตาม FC นะครับเด้อผู้รอคอยมานะครับ
มัน
ครับผม
ให้ทางทีมงานตามหา จนเจอครับ FC ครับผม จนได้พ้นละ แต่ว่าเลขส่งหลายอยู่แต่ว่าหังมีบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ FC ผม ส่วนตัวของคุณพ่อคือ02ครับ
อืม
นอกจากนั้นก็0369 0595 0993บนครับพี่ผมส่วนล่าง57 53 58
ครับผม
เฮ้ย53ว่ามีแต่58กับ38ครับผมกับ98ตาไล่แล้วผู้บอกก็ได้ <laughs> เอาครับ FC ครับผมโชคหมานครับผม ครับ FC ครับผม
ได้มาแล้วพี่น้องเลขลับพ่อสุพรรณ
ครับ
บนล่างไม่ต้องกลับ
ครับผม
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางทีมงานนะครับเด้อ FC ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับผม ส่งมานำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อ่าครับ